สวัสดีเพื่อนๆ FC Online ทุกคนฮะ อยู่ผมจอนวันนี้เดี๋ยวมาเปิดของที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานนั่นคือ Champions Pass เลเวลสามสิบ กับทีมใหม่ของผมทีมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรดีๆ เด็ดๆบ้างหรือเปล่า ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับเราเปิด ไอ ดี หลักเราไปแล้วเนาะก็ได้มาโก้ร้อยนะครับบวกแปดแล้วก็คารุมิโตมะก็ไปลองเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทีมนี้เนี่ยจะได้อะไรเด็ดๆปังๆหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ Special Reward แน่นอนนะฮะ ของรางวัลก็คือการ์ดการันตีบวกแปดก็รับมาเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ของรางวัลตรงนี้ครับเลเวลสามสิบนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการลุ้น ที เอส นะ เหมือนเดิมมีโค้ดแต้มโค้ดนะ แล้วก็สมุดฝึกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ Champion Spin นะครับผม แต่ดูของรางวัลก็ไม่ได้น่าจะลุ้นน่าจะว้าวอะไรมากมายนะสำหรับ part นี้นะ หลายๆคนก็บ่นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดวงดีจริงๆนะครับ มันก็รวยได้เหมือนกันนะ อันนี้แบบพูดตรงๆเลยนะครับ ไอ้การ์ดบวกห้าลุ้น บี ดับเบิลยู ซี เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปเนี่ย โอ้โห มันก็หลายตังค์อะเออ แต่ว่ามันไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนะดิ <laughs> กับ Champion Pass เปิดทีไรไม่เคยได้ของดีเลยนะ ก็มาดูกิจกรรมนี้นิดนึงครับ August Mission นะครับ เดือนนี้ ตอนนี้แต้มผม สองพันเก้าร้อย แล้วนะ อีกประมาณวันสองวันนะ น่าจะได้การ์ด cap สิบ แล้วนะครับ บวกห้า แต่น่าจะไม่ได้เปิดวันนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดการ์ด ICON แล้วกันนะ นี่ สองพัน แต้ม ผมเล็งเชลซีไว้เพราะว่ามีลุ้นตอเลสกุลลิตนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำ full ลิเวอร์พูลแล้วแต่ถ้าได้ตัวแพงๆมาก็น่าจะขายทำทีมได้นะฮะ ก็หวังว่าใบนี้จะรวยนะฮะ สองพัน แต้ม ก็เก็บอยู่นานจัดไปเลยครับ แล้วก็กิจกรรมนี้มันมีถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้แลกอีกใบหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวท้ายเดือนค่อยมารีวิวแล้วกันแล้วก็ double reward นะครับ ตอนนี้ผมมี ยี่สิบสอง เหรียญนะ จากการเล่นเหรียญฟรีนะ วันละสองนะครับ แค่ login แล้วก็เล่น rank นะครับ ตอนนี้ผมมี ยี่สิบสอง เนาะ เดี๋ยวมาเล่นก่อนที่มันจะหมดอายุแล้วกันนะครับผม <laughs> ขอกดแบบ legend นะครับ หนึ่งครั้งไปก่อน อืม การร้อยหนึ่งนะ อันนี้ลุ้น Team of the Season ก็โอเค แล้วก็รอบนี้ สิบ ครั้งไปเลย โอ้โห เงินประมาณ ห้าร้อย นะ แล้วก็ได้การ์ดลุ้น Team of the Season ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นเอาแล้วกัน บวกสาม แล้วก็ Lucky Wheel ตอนนี้ผมมี ยี่สิบสาม เหรียญนะครับก็เดี๋ยวจะเล่นทีละห้าไปเลยนะ ทีเด็ดก็จะเป็นการ์ดบวกแปด เก้าเก้านะครับ อะไรพวกนี้นะ เอส วี พี นะครับ ก็ของค่อนข้างดีแต่ว่าไม่ค่อยออกนะครับ ข้างล่างก็จะมีการ์ดเก้าสิบลุ้นบวกแปดด้วยนะครับ ขอไปทีละห้าแล้วกันนะ เปิดมานี่ก็การ์ด โอ้โห โคตรเกลือ ไปครับ รอบที่สอง โอ้โห ร้อย เอ็ม มาอีกแล้ว แต่ว่า <laughs> ที่เหลือนี่คือ ให้กูลุ้นอะไรอะบวกสาม โอ้โห รอบนี้ก็เหมือนเดิมเลย แทบเหมือนเดิมเลยนะ รอบสุดท้ายโอ้โห รอบสุดท้ายก็แทบจะไม่ต่างกัน แล้วก็ของข้างล่างครับ ก็มี หนึ่งพัน เอ็ม นะ แล้วก็การลุ้นบวกสามบวกสี่นะครับ ยี่สิบสอง ยู ซี แอล อะไรพวกนี้ แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างครับ เป็นแต้ม ซี พี ไว้อัพโค้ด มา มาเปิดกันดีกว่านะครับผม เอาแค่เงินอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ยี่สิบสี่ ใบ ไปครับ หนึ่งหมื่น ถ้วนเลยนะครับยี่สิบสี่ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีตรงนี้อีกครับเป็นการ์ดสุ่มนะครับ ไปมีลุ้นหมื่น เอ็ม ด้วย เปิดมาโอ้โหพันแปด <laughs> ทุเรศมากลืมเปิดตรงนี้ไปครับ แปดพัน นะครับผมอันนี้น่าจะมีแพ็คที่แบบว่าได้มาจาก บี พี แพ็คสิบห้าวันสิบห้ากล่องด้วยครับเนี่ยฮะกับ สามพันห้าร้อย เนี่ยจริงๆผมก็จะเอาไว้ดองแบบว่าเปิดทีเดียวกับสิบห้าวันสิบห้ากล่องนะแต่ก็เดี๋ยวค่อยไปบวกเพิ่มแล้วกันนะก็เปิดมาเลยแล้วกันนะวันนี้จะเสริมทัพก็รวมเงินทั้งหมดตอนนี้ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับตอนแรกเรามีอยู่ สองหมื่นห้าพัน โดยประมาณก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็ตรงนี้แต้ม ซี พี นะครับเอาไว้อัพโค้ดหรือว่าหาโค้ดนะ ไอ ดี นี้ก็ยังไม่มีโค้ดเลยนะเป็นโค้ดระดับหนึ่งดาวนะครับโหได้มา สองหมื่นสามพัน เอาละพร้อมแล้วครับสำหรับการเปิดการ์ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาบวกแปดไว้ทีหลังแล้วกันขอแบบไฟลุกท่วมจอดิ โอ้โหไฟเย็น และเป็นใครวะเนี่ยฮอลแลนด์ คิมจินซู stat เก้าแต่พันสามอันนี้ราคาน่าจะ bug นะปาลาสลิดอะไรเนี่ยปาสลิดโอ้สี่ร้อยครับอันนี้การลุ้นบวกห้า โอ้แต่ละตัวอย่างแห้งเลยว่ะ มาครับใบนี้การันตีบวกห้าครับ โอ้โหแล้วไฟเย็นไง ดานี่โอโม่พันสาม ขอเป็นไฟลุกท่วมจอแดงๆอีกแล้ว โอ้โหจอดอย่างไวห้าร้อย <laughs> แวะมาดูโค้ดกองหลังนิดนึง ห้าดาว เปิดมาอือหือ มีกระทิงอันเดียว นอกนั้นนี่แทบไม่ได้ใช้เลยครับ ทำไมกุลิตก็ขอเป็นลิเวอร์พูลไปเลยว่ะ ขอเป็นไอคอน ขาวมา โอ้โห ขอลิเวอร์พูลได้ตำนานแมนยู แกรี่เนวิล เจอหลาดต้องมาแล้ว ตอเลส ชาบี้ ดักลิสโอ้โห อันนี้น่าจะเงียบกริบ <laughs> ไมเคิล สองพัน และไฮไลท์ของเราครับ ไอคอนเชลซีครับ ที่ได้มาจากกิจกรรม August Mission ผมเห็นในกลุ่มมันมีคนเปิดได้บวกศูนย์ด้วย หวังว่าจะไม่ใช่ผมนะ ขอเป็นกุลิต บวกหนึ่ง โอ้ บวกศูนย์ โอ้โห ถือว่า ไอ ดี นี้นี่แบบ สวยมากนะครับ ขายก็ไม่ได้ และมาที่ใบสุดท้าย เก้าสิบห้า ครับ ใบนี้การันตีบวกแปดแน่นอน ขอเป็นลิเวอร์พูลครับ จัดมา สักตัว แล้วมีไฟไง โอ้โห ธงเช็ค ไม่น่าแพง เท่าไหร่ โอ้ใครวะเนี่ย หมื่นสี่ครับ ขอเป็นตัวดังๆก็ไม่ได้เนาะ ก็เรียกได้ว่าผิดหวังอีกแล้วนะครับ ไป ขายทั้งหมดนี่แหละ <laughs> ในระหว่างที่รอนักเตะขายออกเดี๋ยวผมมาทำ staff code ของ ไอ ดี นี้ก่อน เพราะว่ายังไม่มีเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องระบบ staff code ก็ลองหาดูได้ใน YouTube นะ การหาโค้ดระดับ เอ่อ สอง skill สาม skill อะไรอย่างงี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขี้เกียจอธิบาย เพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วหรือว่า เอ่อ ลองหาดูช่องอื่นก็ได้นะครับ ก็มีคนทำไว้เยอะแยะอยู่สำหรับระบบ staff code นะ การหาการใช้แต้ม ซี พี อะไรพวกนี้นะครับ ลองพิมพ์หาดู เอาละครับ ตอนนี้ก็ขายนักเตะไป ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะน่าจะแทบทุกตัวแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่แพงที่สุดของเราตอนนี้ก็ขายออกเรียบร้อยนะขอใช้คูปอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันก็ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเก้า ล้านนะครับก็ รับมาเลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมได้ส่วนลด พี ซี ด้วยเนาะก็รวมทั้งหมดเป็น หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กับอีกห้าล้านนะครับและนี่คือสภาพทีมผมนะครับที่เล่นขึ้นมาถึงประมาณ World Class ได้นะครับก็สมบุกสมบันอยู่พอสมควรนะครับงบก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแพงๆก็จะมีเทนโกนาเต้นะครับเอ่อมีมาเน่ซาร่านี่แหละนะครับแล้วก็เอเลียดนี่ไม่แพงมากนะแต่ว่าโคตรแบกเลยนะครับและนี่คือสองกองหน้าที่ผมใช้ในปัจจุบันนะครับ เอาจริงนะตอเลสโคตรแบกนะครับสำหรับ อี บี เอส บวกหนึ่งเท่านั้น ราคาก็ไม่แพงแล้วด้วยตอนนี้แล้ววันนี้ในการเสริมทีมของเรานะครับผมคิดไว้ในหัวแล้วว่าอยากจะเล่นตอเรสเจอราร์ด เป็นดูโอในตำนานปี สองพันแปด นะครับก็จัดมาเลยแล้วกัน icon ก็คิดว่า icon ที่ปรับค่าพลังหรือว่านิสัยมาใหม่แล้วเนี่ยน่าจะมายกระดับทีมได้แล้วครับและอีกคนที่จะมายกระดับเกมรับของทีมนี้ได้เนี่ยมันหนีไม่พ้นบิ๊กเวิร์ดอยู่แล้วครับผมเวอร์จิลฟานไดเป็น ยี่สิบสาม ที วาย จัดมาเลยครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าโกนาเต้เนี่ยจะต้องเทพขึ้นแน่นอนเมื่อยืนคู่กับเขาคนนี้ครับสุดท้ายครับคงหนีไม่พ้นเทพบุตรสุดหล่อคนนี้ครับเฟอร์นันโดตอเรสนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าราคานี่สุดๆไปเลยนะครับแต่ว่า อี บี เอส ก็เข้ามือแล้วก็เก่งแล้วอะผมว่าตัวนี้น่าจะยกระดับได้นะครับผมเอาละครับและนี่คือโฉมหน้าทีมใหม่ของเราที่ทำการอัปเกรดเสริมทัพมานะครับเปลี่ยนตั้งแต่โกเลยนะเปเป้เรน่าเข้ามาแทนที่อาริซงปีไลท์นะครับเพราะว่าเปเป้ในแผนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วก็อาจจะโดน nerf แบ็กซ้ายแบ็กขวาลด เอ พี ลงมาเยอะเลยนะครับโอ้โหนี่ผมแบบเสียดายมากนะแบ็กซ้ายแบ็กขวารอบก่อนนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมอยากเล่นฟานไดตอเลสเจอหลาดด้วยนะครับก็เลยทำการต้องลด เอ พี นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าครับกับทีมชุดนี้นะ มาเริ่มที่เกมแรกครับกับฟูลทีมลิเวอร์พูลของเราจาก World Class ขึ้น Challenger ครับ แล้วก็เป็นจังหวะของเจมิลเน่ครับลากบอลขึ้นมาตรงนี้ซาร่า ซาร่าคลึงจ่ายขึ้นมาให้กับเทนครับและเทนโดนย่ำไปตรงนี้โอ้โหเจ็บเลยฮะ แต่ยังต้องเล่นต่อครับชากิรี่ โดนเข้าข้างหลังครับไม่ไม่เอาฟาวครับตรงนี้ให้มาที่เจอราดก่อนแล้วโอ้โหตอกแตก เสียท่าครับและโดนสวนเลยโรนัลโด เอ็ม ซี กับโกนาเต้ตรงนี้อุ้ย โกนาเต้ เบียดไม่เข้าครับและเรียบร้อยเลยโดนนำไวเลยครับจากโรนัลโด เอ็ม ซี หลังจากโดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับก็ได้จังหวะสวนกลับตรงนี้ครับมาดูฮะ speed ของตอเรส icon ที่เพิ่งเข้ามาครับแล้วพลิกหลบสวย ให้ชายกีรี่เล่นกันสั้นๆและจะไปแต่ว่าโดนดักไว้ได้แต่ชายกีรี่มาเสริมตรงนี้ heel to heel มาแล้วเรียบร้อยครับผมหักข้อ โอ้เลียดเลียดครับตอเรสตีเสมอ มาที่ครึ่งหลังครับฟรีคิกตรงนี้สั้นๆฮะให้เจอราดครับ เจอราดลากขึ้นมาและสั้นๆกับชายกีรี่ให้กับตอเรสตอเรส heel to heel มายังไงล่ะครับตรงนี้พลิกหาตัวหาเพื่อนก่อนเลยครับแล้วตรงกลางมีมาเน่ครับ
Tiki-taki.
ตอเรสตรงนี้ยังไงโอ้โหไม่ยิงแล้วพลิกกลับมาเรียบร้อยครับโอ้โห นิ่งจัดๆครับตรงนี้ขึ้นนำสองหนึ่ง แล้วมาดูจังหวะนี้ครับโดนสวนบ้างครับผมเปาโลฟูเตครับวิ่งออกขวาโอ้รับบอลสวยครับตรงนี้โรเบอร์สันที่โดน nerf มาก็ไม่ทันอยู่แล้วครับแล้วเปิดมายังไงครับติดเทนโอ้โหถือว่าแนวรับก็ยังเหนียวแน่นอยู่ครับและจะสวนคืนเลยนะฮะบ๊อบบี้โฟร์มิโนครับอันนี้น่าจะเป็นตัวสำรองครับที่เพิ่งลงมาแล้ววางดีด้วยตรงนี้ตอเรสยิงไม่เข้าโอ้โหและยิงอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่ได้โอ้เหลือเชื่อครับตรงนี้ รอดไปได้ยังไงครับแล้วโดนสวนอีกรอบครับแม่ ทางขวาฟูเตครับมาอีกแล้ว โกนาเต้พยายามเข้าไปบีบแต่ตรงนี้ก็โดนเลยครับโอ้โหเสียตำแหน่ง เป็น อาร์ ไนน์ ครับตีเสมอให้เขาได้ สองสอง ได้เตะมุมช่วงท้ายเกมครับสั้นๆให้เจอราดตรงนี้และหลุยดีอาร์ตปั่นขวาเรียบร้อยครับโอ้โห จากคลิปที่แล้วที่ปั่นโคตรเหี้ยครับมาคลิปนี้ต้องให้อภัยเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> นอกกรอบยังเข้า แล้วก็จบไปด้วยสกอร์ สามสอง นะครับหืดจับสุดๆในเกมต่อมาครับเจอกับฟูลทีมเรอัลมาดริดนะน่าสนใจมากๆเปิดฉากมาครับเจอราดมิลเนอร์กลางสนามเล่นกันสั้นๆฮะตรงนี้ ออกมาทางมาเน่ครับ ตอเรสให้กับฟูมิโน่ครับที่เล่นในบทบาทของ ซี เอ เอ็ม ครับแต่ว่าโดนตัดบอลไปได้ครับและบอลเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับที่จะได้สวนมาที่โรดิโก้ครับปีกขวา โอ้โหมุมนี้มุมนี้อร่อยเลยอืมรอดได้ยังไง ปกติต้องเข้าเลยครับตรงนี้ หลังเกือบเสียประตูครับก็ได้บุกบ้างครับเจมิลเนอร์ครับลากบอลขึ้นมาครับเล่นกับตอเรสสั้นๆ one two ตรงนี้ให้กับฟีมิโน่ที่สอดขึ้นมาและซัดซ้ายโอ้โหยิงไกลครับสุดสวยเลยลูกนี้ ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากฟีมิโน่ทางด้านของเรอัลมาดริดจะได้บุกบ้างครับตรงนี้ โอ้โหเกือบถึงเบลเบเด้ครับเจอลาตัดได้ และจะสวนครับมิลเนอร์มา ตอเรสฟีมิโน่และทางซ้ายมาเน่ว่างๆอยู่นะจ๊ะตรงนี้ให้กับตอเรสโอ้โหใจเย็นมาก ก็ สองศูนย์ ครับตรงนี้ แอนดรูโรเบอร์สันครับเติมขึ้นมาเปิดตรงนี้ก็ยังไม่ได้ครับลิเวอร์พูล แล้วเป็นเกมสวนกลับของเรอัลมาดริดโอ้โหเบนเซม่า first touch หายเลยครับโอ้โกนาเต้เวอร์ครับตรงนี้ฟานไดก็ตามไม่ทันและเปเป้บอกกูก็ไม่ไหวเหมือนกันว่ะพวกมึงปล่อยหลุดกันมาได้ยังไงวะ แล้วขึ้นมาทางซ้ายแล้วครับแอนดรูโรเบอร์สันครับโอ้โหลากขึ้นมาเปิดแบบว่าค่าพลังน้อยแต่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเปิดมาโอ้โหตอเรสเข้าชาร์จอย่างสวย ยิงแบบไม่ต้องจับครับ ช่วงทดเวลาสองนาทีครับเรอัลมาดริดได้โอกาสบุกขึ้นมาตีตื้นอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้เบลเบเด้หลบฟานไดมาได้แล้วตรงนี้บราฮิมก็ไม่ผ่านไปไปครับน่าเสียดายฮะ และเกมนี้ก็จบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งรอบนี้เจอกับฟูยูเว่ครับที่กองหน้าเป็นเทียรี่อองรีนะครับผม ช่วงยี่สิบนาทีก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจนตรงนี้ครับมาเน่ มาเน่หลอกแล้วก็คืนหลังมาก่อนนะครับ แต่โก้ โอ้โหพลิ้วมากครับตัวนี้ห้าดาวนะ ก็ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าคลิปที่แล้วนี่ผมชอบเตียโก้มากนะฮะ และตรงนี้ครับเทนเติมขึ้นมาเปิดเสาสองมีเอเลียตและเรียบร้อยครับโหม่งขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ฮะโอ้แบ็กซ้ายแบ็กขวาลิเวอร์นี่เปิดดีทั้งคู่เลยนะ โรเบอร์สันครับมาที่มาเน่และฮาวิเอเลียตสอดขึ้นมามีพื้นที่ first touch หนึ่งทีตรงนี้ครับตอเรสชี้ข้างล่างแล้วปาดมายังไงโอ้ยังได้ครับโอ้โหเฟอร์นันโดตอเรส เหมือนว่าแนวรับของทางฝั่งยูเว่จะประกบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วตอเรสมันโคตรไวเลย ฟานเดอร์ซาครับจังหวะนี้จ่ายให้กับแม็กเคนนี่ครับพลิกสวยและจ่ายไซด์ก้อยอย่างกับเดอะบอยครับโอ้โหแล้วต้องวิ่งแข่งกันครับฟานไดกับอองรีตรงนี้ ชนไม่ได้ด้วยแล้วโอ้โหได้ยิงแต่โชคดีที่ข้ามคานนะครับเดลเปียโร เป็นจังหวะของยูเว่แล้วครับ เน็ตเวทให้องรีตรงนี้ first touch จะหนีแต่ว่าฟานไดตามติดแต่ว่ายังได้อยู่ยูเว่คีเอซ่าแทงมาองรียิงติดเซฟตรงนี้แต่ว่าเปเป้เลน่าก็ปัดออกมาได้แบบฉิวเฉียดครับ และจะเป็นเกมสวนกลับของลิเวอร์พูล โยนยาวมาตรงนี้ครับตอเรสโอ้โหโดนแย่งครับโดนโฉบ และเกมนี้ก็จบไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับผมมาดูเกมนี้กันครับก็เป็น Full แอล เอ็น หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ตัว แอล เอ็น เยอะนะครับมีองรีด้วยนะครับแล้วตัดได้ตรงนี้ครับมาเน่เตโก้แล้วแทงโอ้โหหลุดเลยครับตอเรสและเรียบร้อยครับนำอย่างไวครับด้วยเท้าซ้ายแทงสวยนะลูกนี้ และเกมนี้ครับซิมิคาร์ยกมาเล่นแบ็คขวาแทนเทนนะครับเพราะว่าไม่ฟิตและตรงนี้โอ้โหโดนตัดได้กลางสนามครับ เรียกได้ว่าจ่ายไม่แม่นกันเองครับและตรงนี้มาที่องรีโอ้โหฟันได้เหมือนจะเสียตำแหน่งนิดนึงแล้วโดนจ่ายลอดดากด้วยนะครับตรงนี้โอ้โหเสียเลย ราอูกอนซาเลสครับตีเสมออย่างไวฮะ ซิมิคัสครับลากขึ้นมาทางขวาแล้วเปิดขวาด้วยตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรแล้วครับโดนชกออกมาแล้วบอลเข้าทางเจอหลาดยิงก็ไม่เข้าครับติดเซฟเตะมุมตรงนี้สั้นๆให้เจอหลาดและจ่ายให้เตียโก้ เหมือนไม่มีตัวตนครับตรงนี้แล้วเรียบร้อยดุยดุยมายิงแบบงงๆนะฮะ และกาก้าตรงนี้ครับแตะยาวไปหน่อยครับโดนดักครับสวนออกมาทางขวาครับโมซาร่าซาร่าค่อยๆย่องมาโอ้ตำแหน่งไม่ค่อยดีครับและน้ำหนักไม่ดีด้วยตรงนี้ แล้วจะโดนสวนแล้วครับอองรีจ่ายให้อาร์ไนและ first touch สวยด้วยโอ้โหสวิตช้าไปเยอะเลยครับ <laughs> เรียบร้อย อับอายขายขี้หน้าอีกแล้วครับโกนาเต้ และกำลังจะโดนนวดอีกแล้วครับกาก้าครับลากบอลขึ้นมาแล้วโอ้โหใจ เหมือนจะน้ำหนักไม่ดีแต่ยังได้องรีทำชิ่งกับโรนโดและโดนโกนาเต้ครับนี่ฮะต้องกู้ภาพลักษณ์ตัวเองนิดนึงครับ และเตโก้ครับลงมาให้ซาร่าซาร่าคืนให้เตโก้ตรงนี้ข้างบนมีมาเน่วิ่งทำทางครับ จะไปยังไงแล้วโอ้โหสไลด์วืดหนึ่งที heel to heel หลบมาตรงนี้ล็อกวนกลับมาให้ต่อเรสโอ้โหเลียดเลียดครับผม สามสอง ครับโคตรมัน และเตโก้ตรงนี้ไปที่มาเน่ทางซ้ายครับเขาเช็คล้ำหน้าพลาดและเหมือนจะไม่ได้เปิดแล้วครับโดนแย่งไปได้มาที่ราอูเก็บบอลและจ่ายออกมาให้อองรีที่วิ่งทำทางแล้วหู speed อย่างอองรี แอล เอ็น ครับต้องเจอกับฟานไดและโดนชนไปหนึ่งทียังไงเข้าสกัดมาเข้าทางราอูเรียบร้อยเลยครับแบบนี้โอ้ top form จริงๆครับราอูกอนซาเลส และเกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ สามสาม สุดมันเลยนะครับ เกมนี้น่าจะเจอฟูลเรอัลมาดริดครับและทุ่มมาตรงนี้มิลเนอร์ มิลเนอร์เห็นเทนวิ่งทำทางก็ให้มาเลยครับตรงนี้ริมเส้นฝั่งขวาเปิดเข้ามาตอเรสเรียบร้อยโอ้โห ซันโวแบบไม่ต้องจับอีกแล้วครับตอเรส และเจมิลเนอร์ครับตรงนี้ให้กับเทน ทางขวาโมซาร่ามาที่มิลเนอร์และจ่ายต่อให้ตอเรสทรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เลือกมุมได้เลยครับ มาดูเกมรุกของทางเรอัลมาดริดบ้างครับตรงนี้โอ้โหแทงมาให้โรนลโดแต่ว่าเจติประกบอยู่ครับตรงนี้บอลมาทางวินิซูสและ skill ยิงไม่ได้ โอ้จะซ้ำก็ล้ำหน้าครับ และเทนเติมขึ้นมากลางสนามแล้วตรงนี้ข้างบนมีโมครับข้างล่างมีตอส โอ้โหเลือกให้ตอสตรงนี้ล้ำหรือเปล่า ไม่น่าล้ำแล้วครับโอ้โหแฮตทริกไปแล้วครับเฟอร์นันโดตอเรส ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในสิบเจ็ดนาทีในเกมนะฮะโอ้โหแล้วเขาก็ น่าจะไม่เล่นแล้วละครับทรงนี้ และพามาดูศึกแดงเดือดกันนิดนึงครับแมนยู full team ครับ มีมาซิยาวด้วยครับจาดอนซานโชอะไรพวกนี้นะ โอ้แล้วให้มาตรงนี้รูนี่ วี ที อาร์ วิ่งสอดมายิงนำไปก่อนนาทีที่สิบสองครับโอ้โห และก่อนหมดครึ่งแรกครับฟรีคิกของแมนยูครับตรงนี้ โดนตัดได้กลางสนามครับโดยทีอาโก้ครับและแทงสวยเลยครับตอเรสเหมือนวิ่งรออยู่แล้วครับก็ตีเสมอก่อนหมดครึ่งแรกจนได้นะ และจากตรงนี้ครับกลางสนาม คาเซมิโร่ให้มาที่ซานโช เวนรูนี่ โหแล้ววิ่งขึ้นมาสามคนแบบนี้ครับซานโชครับโดนสกิดโดยฟานไดแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่แม่นครับรูนี่ดักได้แล้วมาซิยา มาซิยาพลิกมายิงสองหนึ่ง แต่ยังมีเวลาครับเจ็ดสิบห้านาทีครับตอเรสมาที่เตียโก้ครับตอนนี้ผมน่าจะใช้แผน สี่สองสี่ แล้วนะเพราะว่าเตียโก้นี่ยืนหน้าคู่กับตอเรสครับและยิงไปก่อนตรงนี้ เตะมุมสั้นๆมามาเน่เตียโก้และแทงช่องนี้แบบไม่มีใครคาดคิดครับ คือแทงเข้าไปเลยครับคือผมก็ไม่รู้นะว่าตัวเองทำไมถึงแทงไปตรงนั้นครับแต่ก็ถือว่าดีครับ <laughs> และเกมนี้ก็จบที่สกอร์ สองสองนะเสมอแบบสุดมันเกมต่อมาครับเจอฟูบาเยิร์นครับที่มีกองหน้าเป็นเอ็มบัปเป้นะ และเริ่มเกมได้ไม่นานนะครับซือเล่มาที่คิมิด ออกปีกก่อนเลยครับซาเน่ครับนี่ฮะโอ้แล้วผมนี่ต้องคุมฟานไดบังทางเลยครับตรงนี้แต่ว่าเขาปาดมาให้หมุนเล่ครับโอ้โหไม่มีใครประกบ โดนนำไวเลยครับ และเหมือนกำลังจะโดนนวดอีกแล้วครับตรงนี้น่าจะเกมสวนกลับของเขาครับมาที่ซาเน่ครับออกปีกแล้วผมก็พยายามที่จะเอาโกนาเต้มาบังครับตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ครับโอ้โหพลาดอีกแล้วสองรอบครับตรงนี้ และมาดูครึ่งหลังกันบ้างครับตรงนี้ เป็นเกมสวนกลับของเขานะ ซาเน่จ่ายน่าจะพลาดแล้วครับตรงนี้ซาเน่ไม่ได้บอล เอเลียตครับมาที่เจอราร์ดดีอาร์สและตอเรสตรงนี้ยึกยักเข้ามาครับท่าใหม่และเรียบร้อยครับเข้ากรอบเขตโทษปลดล็อกไปหนึ่งก่อน และดีอาร์สครับที่ริมเส้นฝั่งซ้ายครับมาที่ฮาวิเอเลียตและยกมาที่ซาร่าสวยมากครับตรงนี้ปั่นเรียบร้อยครับตีเสมอ สองสอง ครับโมเมดซาร่าครับก็สำหรับซาร่านะเป็นปีกลิเวอร์พูลที่ผมรู้สึกว่าไม่เข้าไม้เข้ามือเลยนะเออเหมือนผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะนานๆทีจะได้ยิงครับและตรงนี้เอ็มบัปเป้หลุดมาก่อนครับโอ้โหเพิ่งเริ่มเขี่ยก็พลาดแล้วครับแล้วก็จบเกมก็แพ้ไปด้วยสกอร์นี้เลยนะสุดมันครับถ้าเกิดว่าชนะเกมนี้ถือว่าขึ้น rank เลยนะครับแล้วมาดูว่าผมเจอกับอะไรครับนี่ครับบาเยิร์นมิวนิก full team บวกแปดด้วย บอกตรงๆว่าผมก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากเห็น line up นะแต่ก็พยายามเล่นในแบบของตัวเองไปนะครับ และตรงนี้ครับเจอหลาดครับที่ถูกเติมเข้ามายกระดับให้ทีมครับจ่ายมาให้มาเน่และปาดเข้ากลางตรงนี้โอ้โหจริงๆต้องได้ครับแต่ว่า โอ้ยิงไปติดหน่อยเออครับ แล้วมาดูคนนี้ครับบัลลังก์ อี บี เอส บวกแปดครับเป็นบัลลังก์ที่ผมชอบเหมือนกันนะตัวนี้ ก็บวกห้าก็เก่งเลยครับตัวนี้นะและเลวานตรงนี้โอ้โหรีบยิงไปหน่อยครับเปเป้รับง่ายเลย เตียโก้เกือบโดนตัดครับตรงนี้มาเน่มาให้ตอเรส first touch สวยครับเร่งความเร็วประมาณนึงแล้วย้อนกลับมาให้มาเน่มีคนวิ่งทำทางครับตีอาโก้นั่นเองครับและเรียบร้อยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ ในอนาคตผมคิดว่าน่าจะต้องซื้อมาแล้วนะเตียโก้บวกห้านะ บี ที บี เนี่ย โอ้แล้วตรงนี้ก่อนครับ เอฟเฟนแบกครับจ่ายมาให้เลวานตรงนี้โอ้โหเบียดสู้โกนาเต้มาได้อย่างสบายครับแต่ว่ายิงไม่ดีเท่าไหร่ และเจอหลาดตรงนี้ก็ยึกยักหลบมาครับแม่ อาจจะดูไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่แต่ผมก็พยายามเล่นในแบบของผมนะ แล้วมาที่ซาร่าครับตรงนี้ ซาร่ายึกยักเหมือนกันครับแม่ท่านี้ ได้ฟาวครับ เจอหลาดฟรีคิกโอ้โหแต่ว่าไม่ฮุกเท่าไหร่ครับตรงนี้ แล้วมาดูจังหวะนี้นิดนึงครับสื่อเล่ครับจ่ายมาติดตอเลสตรงนี้บอกตรงๆว่างานเข่าครับ และเรียบร้อยครับมาเน่โอ้โหจากการฉวยโอกาสครับตรงนี้ แล้วมาดูลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับสั้นๆให้มาเน่แล้วยกมาลุ้นโหโดนต่อยออกมา เป็นเกมสวนกลับของทางบาเยิร์นมิวนิกครับ ซาชนาบี้ครับ แล้วไมโลมาจังหวะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับ แล้วโดนจะสวนครับโอ้โหเหมือนจะไม่ฟาวด้วยครับ ตรงนี้ตอเลสก็ปั่นเลยครับ เรียบร้อยปั่นซ้ายด้วยนะ โอ้โคตรโหดครับ ตอนนี้บาเยิร์นตามอยู่สามลูกนะครับ ตอนนี้ผมก็สบายๆแล้วนะ ในความรู้สึกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ประมาท และเขามาครับตรงนี้บัลลักครับยิงครับติดเซฟแล้วก็นี่ครับเลวานดอฟสกี้ครับประมาทไม่ได้เลยครับตีตื้นมา จากนั้นก็ลุ้นเอาลูกที่สองครับตรงนี้บาเยิร์นมิวนิกครับบุกมาแบบว่าเป็นแผงเลยครับ ซาเน่ครับตรงนี้ แล้วปีกซ้ายเปิดซ้ายมา ติดบิ๊กเวิร์ดครับบิ๊กเวิร์ดที่เราเสริมมาใหม่แล้วเตโก้ สวนมาที่ซาร่าครับยกมาดิเฟอร์นันโดตอเรสเอาบอลลงได้ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ สี่หนึ่ง โอ้โห ปิดกล่องไปเลยครับ ลูกนี้สวยมาก และนี่ก็เป็นเหมือน เอฟ ซี นะครับ ก็จำชื่อ ไอ ดี ไก่ผมได้ด้วยผมงงมากเลยว่ามีคนรู้ด้วยเหรอวะ <laughs> ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็ทักทายกันนะครับก็พูดตรงๆว่าไม่ใช่งานที่ ยากลำบากมากนักแต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะสำหรับ ไอ ดี นี้การที่ได้ตอเรส icon เข้ามาเนี่ยถือว่าช่วยได้โคตรเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอเรส อีเบสก็ถือว่าเก่งแล้วนะแต่ว่าตัวนี้มันเก่งกว่าแบบเยอะเลยนะครับแล้วก็เจอราร์ดเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้ประมาณนึงนะแต่ก็ไม่ได้ดีถึงขั้นที่แบบว่าผมพอใจมากนักนะแต่ก็ถือว่าเก่งกว่าชุดเดิมนะครับแล้วก็กองหลังอย่างฟานไดนะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆเก่งกว่าตัวเดิมที่ผมใช้เยอะเลยนะฮะเหลือแค่ไอโกนาเต้เนี่ยที่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแบบเป็น partner ที่ดีเท่าไหร่อ่ะเอออาจจะต้องไม่ซื้อบวกห้ามาก็ต้องไปหาตัวอื่นนะครับผมซึ่งใครมีตัวไหนที่อยากจะแนะนำผมก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อยแล้วกันนะว่าอยากให้เสริมตรงไหนอะไรยังไงนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับไปแล้วสวัสดีบาย